อาจ,จารยิ่งศักตัวจริงข,ขาดตอบโต้ตได้บอกอาจ,จารย์ิ่งศักกรุณาเมตารับโทรศัพท์ด้วยจ่าโทรหาหลายสายแล้วติดต่อยากติดต่อเย็นแล้วเกินตั้งแต่ไม่ทํารายการที่เล่นตัวแล้วเกินนะหายากหายเย็นแล้วเกินติดต่อยากติดต่อเย็นฝากบอกอาจารยิ่งศักด้วยกูจะอุดหนุนขนมปังกูก็อุดหนุนไม่ได้ขายจนหมดสต๊อกหมดแล้วน่ะตั้งแต่ไม่ทํารายการนะขนมปังกูได้ยินมาว่าขายจนหมดสต๊อกไม่มีขายกูจะซื้อก็ไม่มขีขายกูแล้วเนี่ยหมด กูจะอุตส่าห์ช่วยอุดหนุนไปกําลังใจให้ก็ติดต่อไม่ได้บอกจะโทรกลับก็ไม่โทรกลับบอกจะเอามาให้กูกินฟรีเอาอะไรมาให้กูกินฟรีก่อนได้ข่าวว่าขายหมดสต๊อกแล้วทําทันเหรอรวยล้นฟ้าแล้วมันนะ้งน่ะขายดีไปเทน,น้ำเทท่านะไม่เหลือเอผื่อแพถึงกูเลยตอนเนี้ยหมดกันของฟรีกูก็ไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ยตอนเนี้ยนนกูเอาไปขายหมดแล้ว เรื่องของเรื่องคือจะให้กําลังใจแกไม่มีอะไรหรอกโทรไปให้กําลังใจและช่วงนี้จักก็ยุ่งยุ่งวุ่นว้าวุ่นวุ่นคดีความกูก็มีงานกูก็มีบรรยายกูก็ต้องบรรยายสอนธรรมากูต้องสอนด่ากูก็ต้องด่ากูก็ไม่มีเวลาเมื่อสองวันก่อนกูพอมีเวลาให้เขาติดต่อโทรคุยก็ตัดสายกูทิ้งอีกติดงานถ่ายละครมารู้สึกพี่หมีเนี่ยพี่หมีอยู่ตรงนี้ ฮัลโหลสวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์พี่หมีมีคนเข้ามาดูไลฟ์แทแล้วก็บอกว่าอาจารยเ์เบียให้โทรหาเหรอไม่ใช่ผมอาจาราย์หมายถึงว่าอาจารย์ให้ผมโทรหาอาจารย์หลายผมอาจารย์เบียให้ผมโทรหาอาจารย์ยิ่งศักดิ์หลายวันแล้วหลายครั้งแล้วอาจารย์ไม่ได้รับสายเลยเอาล้าวเหรอครับผมอาจารย์ตัดสายทิ้งตลอดเลยไม่ไม่นานแล้วก็ไม่ได้โทรกลับด้วย อแล้วก็มีคนเอ่อโทรกลับมาเบอร์หกหกหกลงท้ายนะครับบอกว่าเท็ดดี้เท็ดดี้ใช่เอ่อบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้มไก่เสร็จจะโทรกลับก็รอก็ไม่โทรกลับมาครับตัเขอโทษเมื่อวานฉันไม่ไหวเพราะฉันต้มเป็ดต้มไก่เสร็จใช่ไหมขาเขือฉันเยี่ยงอะฉันไข้ขึ้นเลยฉันปวดหลังอ๋อใช่ประเดี๋ยวเท็ดดี้พรุ่งนี้เขาคงจะส่งขนมให้อาจ์อาให้อาจ์เบียร์นะพี่หมีเราโทรศัพท์เขานะ พรุ่งนี้บินครับบินไปมหาสารคามบินไปไหนอ่ะมหาสารคามน่าจะเอไม่น่าจะมันไม่น่าจะมีเวลาว่างตรงกันเลยเปล่าครับอาจารย์เพราะว่ามันจะว่างเป็นช่วงๆครับพอไปถึงเดียแต่วันนี้ครับจะไม่ไม่เข้าไปในลายไลฟ์ของอาจารย์นะคะเพราะฉันกินน้ำมังงุอยู่ี๋ยวจมเบียด่าฉันครับอาจารย์แล้วทีนี้ ครับพรุ่งนี้อาจารย์ว่างหรือเปล่าครับถ้าว่างเนี่ยตอนเอ่อตอนที่อาจารย์เบียร์ว่างผมใช่อาจารย์เบียร์ก็โทรหาอาจารย์พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ฉันก็ไม่ได้ไปไหนฉันก็อยู่ที่สถาบันฉันจะทํางานทุกวันเลยเพราะตอนนี้ฉันยังไม่มีงานทําอะพี่หมีอ๋อครับฉันไม่ได้ไปทํางานแล้วแล้วตอนนี้ใครจะจ้างฉันก็ไม่รู้เพราะว่ามันมีข่าวว่าเด้ยนป่วยใกล้ตายพี่หมีเข้าใจใช่ไหมหนูเข้าใจครับอาจารย์เออแล้วก็ เมื่อวานเนี่ยก็เล่าให้พี่หมีฟังว่าฉันก็ไม่สบายใจตรงที่เออสินค้าที่ฉันเป็นพรีเซนเตอร์อะมาถามมาป่วยเป็นอะไรเป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพธรรดาลูกทีมเอฟซีเขาตกใจ<ส>เดียวนี้ก็เลยเออมันจะพูดยังไงอ่ะก็ขอให้เหตุการณ์อย่างนี้มันผ่านผ่านไปเดี๋ยนจะอดทนครับที่หนีครับใครช่างว่ากล้าว่าจา์ได้นะครับก็แหมก็ข่าวมันออกว่าเดียป่วยอะอืม ก็ไม่เป็นไรคะ่ะโอเคคะ่ะใครจะพูดอะไรยังไงเนี่ยไม่ไม่ตื่นเต้นนะคะเนี่ยเฉยๆแต่จะบอกกับอ่าพี่หมีนะฝากเลยนนาทีเดียไว้อีกไม่นานฉันจะออกไปหางานทำแล้วฉันจะไม่อําลาวงการแล้วฉันจะกลับไปทํางานอ๋อครับสาธุครับอืมไม่อยากให้คนมองว่าเนี่ยป่วยใกล้ตายคือคือจริงๆแล้วอ่ะอาจารย์อ่ะ คือเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้กำลังใจอยากจะโทรหาแล้วครับอยากจะซื้อของด้วยสิบห้าชุดครับผมก็เลยให้ผมติดต่ออาจารย์ยิ่งฝากแต่มาไม่เหลือชุดละเลยของตุ๊ดจีนเป็นชุดแต่เป็นเซ็ตมันมันหมดเกลี้ยงเลยนั่นแหละครับชุดละพันหกร้อยแปดสิบอะไรนั่นแหละครับอาจารย์นั่นแหละมันเวิเศษช่วยื้อสิบชุดถ้ากฏว่าคนไม่ได้ไหวก็ซื้อกันไปเต็มไปหมดเลยเพราะมันสวยงามแล้วมันอร่อยแต่ไม่เป็นไรค่ะ พี่หมีไม่ต้องห่วงนะบอกอาจารย์เบียร์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูให้เต็ดดี้ติดต่อกลับไปนะอ๋อได้ครับได้ครับพรุ่งนี้อาจารย์พรุ่งนี้อาจารย์จะตื่นประมาณกี่โมงครับขออนุญาตถามครับแปดโมงแปดโมงใช่ไหมครับแปดโมงรับสายได้เลยอ๋อแปดโมงรับสายได้เลยใช่ไหมครับนั้นแปดโมงผมโทรหาได้ไหมครับได้ได้ครับผมเพราะผมลงเครื่องประมาณแปดโมงประมาณแปดโมงนั่นแหละครับฝากฝากความระารกถึงอาจารย์เบียร์ด้วยนะได้ครับได้ครับ ขอบคุณครับพี่หมีรัมให้กําลังใจตานิสานะครับสู้ๆนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ฝาบอกอาจารย์เบียร์ไม่ต้องเม้นเยอะนั่งเงียบๆบ้างตัวลงถ้าผมตามดูค่ะชาวัสดีครับออกไงก่อนเยวเอาไงก่อนอืมขอบพระคุณมากครับพี่หมีคนขับรถคนดูแลอาจารย์เบียร์น่ารักจริงๆ พูดได้คำเดียวเขาหน้ารักอาจารอาจารยเบียมีกัลยาณมิตรที่ดีรักเขาเยอะเหลือเกินรักกันก็ต้องดูแลกันจะถามอะไรก็ถามในสิ่งที่ควรถามอย่าพยายามเขีรยเขีรยจนกระทั่งอาจารย์เบียเดือดร้อนละทัวลงอันนี้เดืยนไม่ชอบเดืนสงสารเขา วันๆได้อนอนบาระกี่ชั่วโมงวิ่งไปวิ่งมาทำน้นทำนี่ซาละพัดเออ้วเวลาคนไปว่าเขาเยอะๆนะเขาก็อารมณ์ไม่ดีนิ้นกลัวจะมีความดัขนขึ้นเครียดปะปะเป็นหูเป็นตาดูแลด้วยอย่างน้อยที่สุดเขานั่งพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเย่ยไม่เคยเห็นยุคไหนที่ประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้บวชไม่ได้เรียนหันมาใส่ใจเกี่ยวกับธรรมะ เยอะถ้ายุคนี้ตอนนี้ขอให้เด่นพักใจสักนิดหนึ่งเดยนมีสามช่องให้เลือกค่ะสามรายการเดยนจะเลือกรายการที่เขาเข้าใจเดนมากที่สุดไม่ใช่ช่องไหนจ่ายมากที่สุดอยากเข้าใจเป็นตำนั้นนะคะเดยนคิดว่าเดยนจะทำค่ะเพื่อประโยชน์กับคนอื่น เป็นรายการที่คิดว่าเดนว่ามีแนวความคิดและเป็นประโยชน์กับคนทุกคนเดนสู้ตายค่ะเดนจะทําให้สุดความสามารถเดนจะไม่ทําให้คุณผิดหวังเดนเรียนทุกๆคนตรงนี้นะคะว่าเดนจะไม่ออกจากวงการบันเทิงแล้วค่ะเพราะความเสียหายมันเกิดขึ้นกับคนรอบข้างเดนเยอะมากและเดนขอประกาศกับพี่น้องที่ร่วมครอบครัวเดียวกับเดนคือ mx โปรตีนพลานเบสเดยอนไม่ได้มาขายของเดียนไม่มีตะกร้าเด๋ยไม่ได้บอกขายเท่าไหร่ขายยังไงซื้ยังไงเดืยวไม่ได้พูดแต่เดือนจะบอกว่าพี่น้องทุกคนคะอย่าโกรธเดืยนนะคะเดือนยังอยู่ค่ะเดียนไม่ได้ป่วยหนักและเดืยไม่ได้ใกล้ตายค่ะเดีอยังสุขภาพดีค่ะเดีอนยังคงเป็นตัวแทนที่ยืนยันคุณภาพของสินค้าด้วยตัวเดือนเองอยู่แลาเดยอนก็ตัดสินใจแล้วค่ะเดือนจะพักโครงการร้านกาแฟร้านอะไรต่ออะไรไปสักใช้อีกนิดหนึ่ง เดนจะกลับมาทําให้ทุกคนเนี่ยมันเดนยังสุขภาพแข็งแรงแต่เดนจะสู้กับทุกข่าวที่เกิดขึ้นความเสียหายทุกอย่างเดนจะรับผิดชอบเดนจะไม่ไปเรียกร้องความเสียหายอะไรกับใครคะ่ะแต่เดนอยากจะบอกนะคะบางทีคนเราคิดอะไรคิดมุมเดียวคิดว่ามีแต่คนถามว่าทําไมไม่ทํารายการก็จําเป็นจะต้องตอบแต่คิดไหมว่าสิ่งที่ตอบ ผลที่ตามมาคือเสียหายของชีวิตของเรียนมากมายไกลกองแค่สินค้าที่เรียนพูดเนี่ยเป็นล้านแล้วนะแล้วยังมีอื่นๆอีกแต่เรียนไม่โกรธใครหรอกคะ่ะยังไม่โกรธคะ่ะเรียนก็อยากจะพูดเหมือนกับตอนที่เดียนพูดในรายการที่มีคดี เกิดขึ้นกดแห่งกรรมนี้นะคะเดี๋ยายจะทำอะไรใครไม่ได้เดี๋ยวเหม็นผู้น้อยเดี๋ยวไม่ได้ร่ำรวยเดี๋ยวไม่มีอะไรต่อมีออะไรบนมือที่จะไปทำอะไรคนอื่นได้เดี๋ยวได้แต่น้อมรับค่ะข่าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องยอมรับอืม ้องร้องอะไรใครไม่เคยคิดค่ะเสียหายก็เสียหายค่ะเราก็จะลุกมาบอกกับทุกๆคนค่ะเดียไม่ได้ป่วยมากนะคะสินค้าทุกตัวที่เดียนทำงานให้อยู่ยังคงมั่นใจได้นะคะเดียนยังคงจะทำงานต่อค่ะแล้วก็บอกกับบรรดาทุกๆท่านที่ติดตามผลงานอาจจะยิ่งสักเยอะมากเดียนสู้ค่ะ าจากวินาทีนี้ที่เดนจะลงไลฟ์ไปเดนจะบอกกับทุกคนเลยว่าชีวิตเดนมีแต่เดินมนาและเดนสู้นะคะเดนสู้เพื่อหเห็นความสามารถเดนไม่เคยคิดจะเอาคืนใครคะ่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะก้าวเดินออกไปข้างหน้าแล้วคุณเหยียบคนอื่นหรือคุณทาให้คนอื่นเดือดร้อนก้าวเดินของคุณนั้นเป็นก้าวที่ไม่บริสุทธิ์คะ่ะเดนต้องการเดินออกไปอย่างสงบ เดวไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครที่ผ่านมาเดนตั้งใจทำงานจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เดนหยุดทำงานแต่มันสร้างความเสียหายให้กับชีวิตของเดนถึงขนาดนี้ฝากไปคิดแล้วกันนะคะจะทำอะไรครั้งต่อไปรอบครอบกว่านี้ค่ะและอย่าเอาวิธีการแบบนี้ไปทำกับคนอื่นนะคะไม่น่ารักค่ะ ให้เกตกันหน่อยนะคะเดียนคิดว่าเดียนให้เกตเสมอเดียนพูดน้อยเดียนไม่ติดต่ออะไรกลับไปเดียนไม่โวยวายเดียนไม่ว่าอะไรเลยเดียนขออยู่อย่างสงบสงบและเดียนอยากจะทํางานกับสิ่งที่เดียนรักเท่านั้นเดียนไม่ได้ผิดค่ะเดียนขอยืนยันและเรียนกับบรรดาเอฟซีทุกท่านนะคะเดียนจะยังอยู่ค่ะขอเดียนพักอีกนิดเดียวเดียนจะกลับมาค่ะแต่เดียนสู้ค่ะแล้วทุกคนจะเห็นนะคะ ว่าผลงานของเดียนเดียนสู้ตายค่ะสำหรับวันนี้เรยนขอบคุณนะคะขอให้ทุกคนหลับฝันดีค่ะพรุ่งนี้วันจันทร์ทุกคนต้องออกไปทำงานขอให้แสงเงินแท่งทองมารออยู่ตรงหน้าต่างพร้อมกับคำอวยพรต่างๆของพระเจ้าที่คุณเคารพนับถือขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้านก้าวออกไปเต็มไปด้วยกัลยาณมิตรและกลับเข้ามาบ้านเต็มไปด้วยพระพรและทรัพย์สินค่ะ ขอให้คุณมีความสุขทุกวี่ทุกวันนะคะแล้วก็สำหรับพี่น้องชาวจีนค่ะสินเจียยู่อีสินนี้วช้นะคะเซงลีตัว,ต,วตัวทางค่ะโกเนียนไทชอนไทช่อนนะคะกงซีฝ่าเฉลยกงหยฝ่าเฉลยมีความสุขมากๆน,นะคะเด่นรักทุกคนค่ะแล้วกลาบขอบคุณทุกทนที่เป็นกําลังใจให้กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาตลอดนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขนมค่ะเด่นฝากนะ ช่วงนี้เดนไม่มีไรายได้อะไรเลยเดยมีแต่ขนมที่ขายเท่านั้นแหละกดไลค์กดแชร์กดติดตามโปรไฟล์ของเดนมีค่ะเดยมีขนมเยอะแยะเดนทำเองขายเองค่ะชีวิตเดนก็ทำได้แค่นี้ค่ะไม่สู้รบปรบมือกับใครแต่ถ้ามีโอกาสเดนเดินหน้าค่ะขอบคุณนะคะ